สวัสดีครับพี่น้อง สบายดีพี่น้องสุผู้สุคนครับ เฮาสิได้เมือแล้วนะครับ อันนี้บริเวณเดิ่นวัดเมื่อคืนครับ
สวัสดีครับพี่น้อง
ไปส่งอ้ายครับ ไหนๆ มาส่ง
คราวเดียว
3 มื้อ บ่ได้หยัง เพราะว่าพาสมาใบขาวนะครับ พอดีพาสปอร์ตผมมันเหลืออยู่ 5 เดือน มันต้องใส่ใบขาวมาครับ มันจะสิข้าม เอารถข้ามได้ ป้าโถ เดี๋ยวมันก็มาเก็บนะครับ สิกลับแล้ว ครูจ่อยจะกลับนำนะครับ เดี๋ยวขึ้นบ้านใหม่เพิ่นก็สิข้ามมาใหม่อีก
ขึ้นบ้านด้วย
ฮะ
ขึ้นบ้าน
ขึ้นบ้านใหม่ไอ้ผู้ใดฮะ ไอ้
อีกกงบ่
อีกอาทิตย์กว่า แม่น สงกรานต์ ตอนนี้ก็บ่าย 2:10 แล้วครับ เฮาสิข้ามเรือนะครับ ฮะ สายป่าน
มีของฝากต่อจ้า
อ๋อ บ่เป็นหยังครับ บ่เป็นหยัง เอาแต่ของฝากไว้หรอ ลงเรือครับ
โอ้ย จะมีกระตุกเหือดอยู่แล้ว นะบ่าว เดี๋ยวนะบ่าว เบิ่งนะแม่
บรรยากาศข้ามเรือครับ มาเช้าครับ เอาจอดรถไว้ฟังอยู่ครับ <laughs> เด็กน้อยเขาเคารพธงชาติกันสิ คารถครับ ขอโทษขออภัยอีหลีเด้อครับ <coughs> เพราะว่าเมื่อวานน่ะเต็มเลยครับ รถจอด อาทิตย์หน้าไป อาทิตย์หน้ามาอีก บาดนี้ข้ามไปได้หว่า อัน สิพาอันไปเบิ่งบุญบั้งไฟอยู่ครับ
บุญบั้งไฟอยู่ไส
ยโส แล้วก็บั้งไฟ บุญบั้งไฟบ้านอ้ายคือกัน
สบายดี
กลับแล้วพี่น้องเอ้ย
เดือน 5บุญบั้งไฟ เดี๋ยวไปเอาบุญอุบล บุญบั้งไฟ
กินข้าวปุ้นคือกันเด้
กินข้าวปุ้นคือกัน แต่ว่าก็บ่คักส่ำนี้นะ
ว่าถ้าเราเห็นว่าเราซื้อเบียร์ได้เราสิไปอาบบ่ละวะ
มาซื้อเพิ่มอีก
แม่น
วันนี้สุดท้ายเบิดเนาะ คนหลายโพด
ไปพุ่นกินข้าวปุ้นเหล้าโซ่ได้พุ่นไฟ คือกันกับที่ทั้งเป็นที่จบเลย
เล่นมือแห่กับมือจูด
ฝนตกอยู่บ่
ไป
โอเค บ๊ายบาย
บาย
บายครับ
ถึงอุบลแล้วครับพี่น้อง มาส่งน้องโบกับน้องแอมครับ เอากระเป๋า ต่อรถไปชัยภูมิกับ
ปันเบียร์ ปันเบียร์
ไปไหนครับ
ต่อรถไปชัยภูมิกับบุรีรัมย์ครับ
จองตั๋วไว้แล้วบ่
เอาใส่กระเป๋าติล่ะ คนละจักป๋อง ติดต่อรถไปชัยภูมิ คอนสารครับ กับนางรอง บุรีรัมย์ มาฮอดกับเกือบ 6 โมงครับ พากันซื้อเบียร์ข้ามมานะครับ
ไปนางรอง
นี่ นางรอง แต่ว่าไอ้ว่าไอ้นี่น่าจะเต็มนะ ไอ้นครชัยอะ แม่น
ตอนนั้นรถขอนแก่น เชียงใหม่ รถเชียงใหม่
เดี๋ยวโทรไปจับให้
เดี๋ยวเฮาก็สิส่งน้องแล้ว เฮาก็สิไปส่งครูจอยกับพี่นิวัฒน์อยู่โนนคูนนะครับ อีกประมาณ 30 นาทีครับ บรรยากาศคึกคักแฮงครับ อยู่ไอ้ขนส่งครับ เฮา <laughs> ปั่นเบียร์กัน ได้ไหม
เสื้อผ้านี่น่าจะแบบไปจะมากินเลยเหรอ
มีย่าไป
ผมอยากได้
กินข้าวท้องอันนี้
แอมสวัสดิ์ปิดบ่ได้เด้นี่ บ่ได้
ไปซื้อถุงมาใส่ดีกว่า ไอ้วะ เดี๋ยวแป๊บนึง
เชียงใหม่ เชียงใหม่ออก
ปากเซ่เขามาหอดก่อนเฮาเลย
กูดอกรถขอนแก่น แต่รถไปนางรองมันอาจสิช้าแน่นี่ถามเขาเลย
จ้า
มันหน่อยนะ
จ้า
ขับรถยานอยู่
เดี๋ยวไปถามไอ้น้องกัน พี่ครับ ไปนางรอง มีที่ว่างไหม ยังครับ ตรง
ศรีสะเกษครับ อยู่ด้านในสุด
ด้านในสุดเลยใช่ไหม ไปถามซื้อตั๋วเพราะว่ารถสิออกแล้วครับ ไปซื้อตั๋วก่อน
นี่ตรงนี้นี่ นั่งอยู่แม่นบ่ ออกจังโมง
ใกล้สิออกแล้วครับ
เออ เขาถ่ายอยู่ดอกเขาถ่ายอยู่
ครับ ขอบคุณครับ
เดินทางปลอดภัย
เดินทางปลอดภัย ครับ
ครับ
ไป เดินไปหาพี่เสื้อสีน้ำเงินน่ะ ไป ไปเดินทางต่อ แล้วครับ ฮอดตอนมืดเลย ฮอดมืดเลย
เอาแต่กระเป๋า
เอาน้องฟิล์มมาบ่
นอนอยู่นี่
บ่ ตัวดำน่ะน้องฟิล์ม
นี่ตัวนี้
ครับ
เลขที่บัญชีพี่จะโอน
เอ้ย ผมอันนั้น
ฮะ
ผมลืม
ลืมหยัง
ไอ้ ผมเอาเงินไอ้ยุดาน
บ่ กะซั่นก็เอาไปเลย
หือ
บ่ค่าน้ำมัน ไปเลย บ่ต้อง
1,000 เลยเนาะ
เออ 1,000 บ่ต้องก็เอาค่าห้ำ 400 กับค่าน้ำมัน
โอเค
ค่าซอย
ได้ ได้ ได้ครับ
โอเค
ขอบคุณครับ ขอบคุณหลายๆ
โอเค โอเคเนาะ
ครับ ครับ ครับ
ครับผม
มาส่งพี่นิวัฒน์ครับ
ที่บ้าน
ฮอดทุ่มหนึ่งเลยครับ เกือบทุ่มหนึ่ง
เนาะ
แม่น เพราะว่าเขาออกสวย
จะเมื่อนี่
โอ้ย ใกล้นี่
ใกล้ เขากัน ออกไปประมาณ 20 30 นาทีฮอดบ้านครับ
แม่น ฮอดบ้าน
ไป
ครับผม
โอเคครับ ขอบคุณครับ
ครับ ขอบคุณครับ
ไป สิเมือแล้ว
โชคดีเด้อต่อเด้อ
ครับ ครับ ขอบคุณครับ โอเคครับพี่น้อง คลิปนี้ก็ไปส่งครูจอยมาตะบ้านแล้วนะครับพี่น้อง <coughs> เมื่อคืนก็มาฮอดบ้านก็อาบน้ำกินข้าวแล้วก็กินยานอนเลยนะครับพี่น้อง บ่ได้ปิดคลิป เดี๋ยวนี่ก็ 7 โมงกว่าแล้วครับ พอสีข้าวทาน ผมเพิ่งอาบน้ำแล้วก็เข้าห้องน้ำเฮ็ดธุระส่วนตัวแล้วนะครับ สิกินข้าวแล้วก็สิไปสีข้าวนะครับพี่น้อง เดี๋ยวสิมาเว้าแบบว่างานบุญฝั่งลาว งานบุญประจำปีอะครับ ผมเพิ่งเคยไปแบบนี้เทื่อแรกนะครับ ป๊าด รู้สึกว่ามันเปิดประสบการณ์แบบ ที่บ่เคยพ้ออยู่ฝั่งไทยนะครับ บุญก็สิคล้ายๆ กันนะครับ ด้วยบริบทแต่ละ ของไทยอีสานกับลาวก็สิคือๆ กันครับ แต่ว่าการกินการไปมาหาสู่กันนะครับ ของคนลาวนะครับ ก็สิคักกว่านะครับ ก็คือของไทยนี่ก็คือสิไม่ บอกญาติพี่น้องมาก็สิคล้ายๆ บุญบั้งไฟบุญอิหยังนะครับ ก็สิใหญ่อยู่ครับ ก็สิเอาข้าวปุ้น 10 โล 15 โลอยู่ครับ ซี้นงัวก็พันสองพันครับ แต่ว่านี่เพิ่น ป๊าด ข้าวปุ้น 30 40 โลแต่ละเฮือนครับ ซี้นงัวสองสามพัน ก็รู้สึกว่าเขาเจ้ากินคักนะครับพี่น้อง ก็อันนี้ก็บ่ได้ว่านะครับ แต่ว่ารู้สึกว่าคักกว่าฝั่งไทยอะครับ เบียร์แบบว่ากับ ห้วย บ่แม่นสิ 10 สิ 20 ลังพุ้นบ่ครับ เฮือนบ่าวสุข คนแขกรู้จักเพิ่นหลายนะครับ ก็เลยแบบว่า เขาเจ้ามาหลายนะครับ หลายแฮง ผมจนตกใจนะครับ ผมเปิดประตูห้องนอนออกมายามมื้อเช้าน่ะ ตกใจครับ เขาเจ้ามาหลายแฮงครับ เขาเจ้าก็ม่วนเนาะครับพี่น้อง เพราะว่าปีหนึ่งบุญบ้านเขาเจ้าก็สิมีเทื่อหนึ่งบุญใหญ่นะครับ บุญฉลองเฮ็ด ไอ้บุญ ไอ้หยังก็ล่ะเขาเอิ้น วัดเพิ่นสมทบทุนสิสร้างสิ่งปลูกสร้างอิหยังนะครับ เพิ่นก็สิไปโมบุญนำเพิ่นนะครับ ก็สิไปเฮ็ดบุญเฮ็ดหยังนำกันอยู่ในวัดนะครับ แล้วก็สิกลางเว็นก็สิมีลำเรื่องนะครับ ประมาณนี้แหละครับ ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีนะครับพี่น้อง ที่ได้ไปเทื่อนี้นะครับ ก็รู้สึกดีใจนะครับ คลิปนี้ก็สิได้ไว้ส่ำนี้เนาะครับพี่น้อง ผมก็สิฟ้าวกินข้าวแล้วครับ ไปสีข้าวต่อละ มันสวยแล้วครับพี่น้อง ช่วงนี้ก็สิใกล้สงกรานต์แล้วครับ เขาเจ้าก็สิสีข้าวฝากลูกนะครับ ว่าสงกรานต์คนสิมาตะกรุงเทพฯ ตะทางชลบุรี ตะทางไปเฮ็ดงานนะครับ พ่อแม่ก็สิสีข้าวถ่าต้อนลูกนะครับ คลิปนี้ก็สิได้ไว้ส่ำนี้นะครับพี่น้อง พ้อกัน EP หน้าครับ สวัสดีครับ